นิสัยคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาวเดอะสตาร์โฮรารีมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนถึงวันที่ 23 ตุลาคมสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือว่าตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไป เราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีค่ะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วย ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ก็พอค่ะ ครูจะเปิดไพ่ในส่วนของคนมีคู่ก่อนแล้วก็ตามมาด้วยของคนโสดนะ เรื่องราวของคนมีคู่นะคะ ครูจะเปิดในฝั่งของคุณและคนรักของคุณ เรื่องราวทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถที่จะสลับกันได้ด้วยนะ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรขอไพ่10 ใบนะคะ มาดูสถานการณ์ทางด้านฝั่งคนรักของคุณกันค่ะ ว่าสถานการณ์ทางฝั่งเขาจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10 ใบค่ะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ โอ้โห 5 ถ้วยเลยนะคะ 9 ไม้เท้า ราชาถือดาบ เด็กถือดาบ ราชาถือเหรียญ 6 เหรียญ The Empress อัศวินถือไม้เท้า 10 ไม้เท้า แล้วก็ 10 เหรียญนะไพ่ตัวตนคนรักของคุณได้เป็นไพ่ 7 ถ้วย ราชินีถือเหรียญ The Hermit Wheel of Fortune 1 ดาบ 1 เหรียญ 10 ถ้วย ว้าว 9ถ้วย อัศวินถือถ้วยแล้วก็6ถ้วย ถึงขั้นว่าดีในระดับหนึ่งละกันนะคะถึงแม้ว่าไพ่ตัวตนของคุณจะเป็น5ถ้วยเอาล่ะคุณอาจจะมีเรื่องราวนะเครียดอยู่นะคะอาจจะคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่า คุณได้ไปทำอะไรมาแล้วมันผิดพลาดลงไปแต่ครูจะบอกว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะชาวตุลนะมีอะไรดีๆเข้ามานั่นหมายถึงว่า ในบางคู่นะคะที่ได้ คุยกันมาสักพักหนึ่งเป็นแฟนกันมาสักพักหนึ่งก็มีโอกาสที่จะว่าจะได้ตกลงปรงใจนะคะใช้ชีวิตร่วมกันนะเป็น10เหรียญเป็น The Empress นะคะดูแลเกื้อกูลกันเป็น ราชาถือเหรียญนะเนี่ยช่วย support ให้กำลังใจกันดูแลกันไปถึงแม้ว่า เอาล่ะที่ผ่านมานะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณก็อาจจะนั่นแหละมีประเด็นนะคะเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกเข้ามาซ้อนเพราะว่ามี6เหรียญอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วแหละ ไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ยเป็น9ไม้เท้าแล้วก็10ไม้เท้าแล้วก็คุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อแล้วนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความเหนื่อยความท้อของคุณเดี๋ยวคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีสำหรับคุณนะคะก็คือเป็น The Empress ที่เขาจะรู้คุณค่าในความรักที่คุณมีให้กับเขาแหละนะคะเป็น สายเปย์และเป็นราชาถือเหรียญที่พร้อมที่จะเกื้อกูลไปด้วยกันแต่ว่าประเด็นก็ยังไม่หลุดนะเพราะว่า มีไพ่ราชาถือดาบอยู่ตรงนี้นั่นหมายถึงความสัมพันธ์ของคุณก็อาจจะมีระยะ เวลาของ ความสวีท แล้วก็มาด้วยตามด้วยความแข็งแข็งชาชาเฉยเฉยชาชาแล้วก็ตามมาด้วยสวีทสลับกันไปในช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานของแต่ละคนที่มีความเครียดเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของทางด้านการเงินที่จะต้องรับผิดชอบภายในครอบครัวหรือความสัมพันธ์เนาะและที่ครูจะให้เป็นไพ่ที่ เป็นประเด็นอีกใบหนึ่งนะคะก็คือไพ่เด็กถือดาบนะคะในกรณีของบางคู่บางคนมีรักต่างวัยใครก็ไม่คอยอมลงให้กันน่ะทั้งเด็กถือดาบราชาถือดาบเอาแต่ใจด้วยกันทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนรักของคุณแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบ เอาตรงๆนะ <laughs> ตรงๆนะก็คือคุณไม่ฟังแล้วอ่ะ คุณไม่เชื่อใจแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้ทำมาทุ่มเททั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย คุณไม่ได้ตอบแทนอะไรกลับคืนมาเลยคุณรู้สึกผิดหวังเพราะว่าเนี่ยเป็นไพ่5ถ้วยที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วก็คุณรู้สึกว่าตัวของคุณเหนื่อยมากท้อมากเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเนี่ยที่มีเรื่องราวนะคะเป็นประเด็นกันอยู่แต่ อาจจะนะคะบางคู่บางคนอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องทางด้านการเงินไม่ใช่เรื่องของบุคคลที่3ก็ได้แต่ในกรณีนี้ครูก็ยัง ไม่ละทิ้งในเรื่องของบุคคลที่3ที่มีประเด็นเข้ามานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณกับคนรักของคุณสามารถ <coughs> ขออภัย สามารถที่จะสื่อสารกันได้อยู่นะคือมีไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะแล้วก็ The Empress คือ ใช้ทั้งเหตุและผลใช้แบบน้ำเย็นเข้าลูบ ใช้แบบว่านะความอ่อนหวานอ่อนโยนความ เอื้ออาทรกันให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็จะสามารถที่จะประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ครูต้องบอกว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยคุณจะท้อหน่อยนะในช่วงเวลานี้ก็สร้างพลังใจหน่อยว่าตัวของคุณอะไม่ได้แบบ เป็นดีเพรสอย่างเงี้ยที่ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะว่าคุณเป็นอย่างไรแล้วคุณจะเป็นอย่างที่เขาว่านะแต่ขึ้นอยู่กับคุณอะรู้สึกกับตัวคุณเองอะว่าคุณอะเป็นอย่างไรต่างหากเนาะ มาดูไพ่ตัวตนของคนรักของคุณได้เป็นไพ่7ถ้วยณตอนนี้ณเวลานี้ถ้าเขาพูดอะไรมา จับต้องไม่ได้เลย จับต้องไม่ได้เลยพูดพูดพูดมาเนี่ย ไม่ทำสักทีไม่แสดงให้เห็นสักทีเขาแบบอาจจะมีช่วงเวลาที่นะคะเขาเงียบหายไปเขาอยากอยู่นะคะเงียบๆของเขาเขาอาจจะไม่ติดต่ออะไรคุณมาเลยนะคะแต่ถึงเวลาแล้วนะคะที่เขาจะต้องกลับมาพูดกลับมาเคลียร์เพราะว่ามีไพ่ อัศวินถือถ้วย6ถ้วย1เหรียญ Wheel of Fortune นะคะ10ถ้วย ราชินีถือเหรียญแทบจะหมดหน้าตักแล้ว <laughs> ในหน้าไพ่10ใบนะเขาจะกลับมาพูดมาเคลียร์มานะคะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณหรือว่าสานสัมพันธ์ต่อนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะว่า อาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าเขาช้า ช้ามากๆเลยนะคะอาจจะแบบให้เขาจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์ของเขาก่อนแต่อย่างที่กูบอกแล้วว่าเวลาที่เขากลับมาแล้วเขาจะพูดอะไร ก็อย่าไปคาดหวังกับเขาสูงเพราะว่าเป็น7ถ้วยที่คาดหวังอะไรยังไม่ได้นะคะการกลับมาครั้งนี้ของเขาต้องการเอาชนะใจคุณให้ได้ นะต้องการมัดความสัมพันธ์ให้นี้ความสัมพันธ์นี้ให้มันอยู่หมัดเลยอะไรทำนองแบบนั้นแต่ ไพ่ที่บ่งบอกนะคะว่าทำไมเขาจริงจังซีเรียสแบบนั้นเพราะว่า เขามีราชินีถือเหรียญคุณมีราชาถือเหรียญไพ่ของความเป็นคู่กันและมีความรู้สึกที่มันมั่นคงต่อกันแต่ มันมีไพ่9ถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะคือเห็นเงียบๆแบบนี้ฟาดเรียบนะคะเพราะว่าอะไร9ถ้วยอยู่ติดกับ The Hermit แล้วก็ อัศวินถือถ้วยเจ้าชู้ไม่เบาเจ้าชู้หนักไปหน่อยเจ้าชู้เงียบนะคะ ใครไม่รู้อะนะคะที่เจ้าชู้เงียบอยู่ในความสัมพันธ์นี้ละกันแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ครูต้องบอกว่า เป็นรักต่างวัยที่อาจจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะความคิดเห็นหรือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตไม่ตรงกันแต่ว่ามีความรักที่ดีให้แก่กันและกันนะคะยังไงก็ตามแต่นะคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับคำพูดของเขาที่ มันไม่ตรงใจหรือว่า ไม่เห็นเป็นรูปธรรมเห็นแต่พูดลอยๆพูดลอยๆแต่ก็ไม่ทำสักทีอารมณ์ประมาณแบบนั้นแต่ว่าอย่างที่ครูบอกว่าเขาก็รักจริงหวังแต่งอยู่นะมี1เหรียญ มีราชินีถือเหรียญและ10ถ้วยของคุณมี10เหรียญราชาถือเหรียญอยู่เป็นไพ่ที่สัมพันธ์ถึงกันนะคะครูมองดูว่ายังไงก็ตามแต่ถ้านะคะ พยายามที่จะปรับนะคะเข้าหากันได้อะไรที่มันลงตัวนะคะที่พร้อมที่จะให้อภัยกันได้นะก็สามารถที่จะกลับมานะคะหรือฟื้นความสัมพันธ์ไปทิศทางที่มันดีขึ้นได้นะ ไพ่สรุปได้เป็นไพ่ดีวิล8ไม้เท้าแล้วก็ เด็กถือถ้วยเอาละนะคะในกรณีของบางคู่บางคนที่แต่งงานกันแล้วหรือใช้ชีวิตร่วมกันถ้าไม่พร้อมในเรื่องของการมีบุตรดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะเพราะว่า โซ่ทองคล้องใจมาแล้วมาเต็มๆเลยมาเต็มเหนียวนะคะเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอเพราะว่าอะไรเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ มฤตยูเนี่ยดาวมฤตยูจะย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภซึ่ง นะคะตอนเนี้ย ยังไม่ย้ายเล็งราศีตุลอยู่ เล็งราศีตุลอยู่ฉะนั้นพอย้ายไปปุ๊บเอาละ ทีนี้ก็นะคะเปิดโอกาสเปิดทางนะคะหลายสิ่งหลายอย่างให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความลับให้มันโล่งให้มันโปร่งฉะนั้นอะไรที่เป็นความลับอยู่ในช่วงเวลานี้เดี๋ยวอีกไม่นานจะถูกเปิดเผยจะถูกเขาเรียกว่าคลี่คลายลงเป็นทิศทางที่ มันดีขึ้นเพราะว่าไม่ได้อยู่ในราศีเมษที่เป็นราศีฝั่งตรงข้ามคุณที่เป็นเรื่องคู่ของคุณนั่นเองเอ๊ะครูไปในเรื่องของดวงดาวได้ไงกลับมาที่ไพ่ก่อน ก็อดไม่ได้ที่จะพูดนะคะเพราะว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ บางคู่บางคนลงล็อกแล้วพร้อมที่จะสู่ขอมั่นหมายตกลงแต่งงานกันบางคู่บางคนก็อยู่ด้วยกันเลยนะคะไม่มีการแต่งงานอะไรใดทั้งสิ้นพร้อมก็มาสร้างครอบครัวด้วยกันนะ ปรึกษาหารือกันในเรื่องของการ ซื้อบ้านนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ มาใช้ชีวิตร่วมกันแบบไม่ต้องแต่งงานกันก็ได้อะไรแบบนั้นแต่ว่า ในเรื่องประเด็นนะคะสำหรับบุคคลที่3ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ถ้าในกรณีของคนที่มีนะไม่มีอย่าไปซีเรียสนะคะ มีเจ้าดีวิลอยู่ตรงนี้นะคะก็อาจจะต้องแบบเรียกได้ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะที่อะไรหลายๆอย่างจะคลี่คลายลงไปแต่ว่าครูมองดูว่าอย่างไรก็ตามแต่นะคะคู่ของคุณกับคนรักของคุณก็พร้อมที่จะ ปรับตัวเข้าหากันเพราะว่ายังมีแรงดึงดูดที่มีต่อกันอยู่สูงมากๆเลยนะคะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจักรวาลนะคะ อยากจะบอกอะไรกันกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมาขอข้อความจากจักรวาลกันนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไร ราชาถือดาบ3ไม้เท้า8ดาบ สิ่งที่คุณจะ กระทำลงไปในช่วงเวลานี้นะคะมันจะเป็นข้อผูกมัด กับคุณในอนาคตฉะนั้นการที่คุณจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคิดหรือพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างณช่วงเวลานี้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้นะคะมีผล ต่อ ความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตเป็นอย่างมากเอาละไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่จะทำอะไรมีผลอยู่แล้วในอนาคตอย่างแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า ตรงนี้ที่ครูให้ความสำคัญก็คือว่า มันจะเป็นประเด็นมากๆเลยที่จะผูกมัดคุณนะคะไปกับความสัมพันธ์ ฉะนั้น ไพ่มันออกเป็นแนวแบบ เนี่ยมันต้องเผชิญกับ ความสัมพันธ์ที่จะต้องผูกมัดไปด้วยอุปสรรคปัญหาหรือว่าผูกมัดไปด้วยคำพูด ที่ตกลงข้อตกลงอะไรกันไว้ฉะนั้นในกรณีของบางคู่บางคนที่ซีเรียสนะคะเช่นทำสัญญาอะไรกันการตัดสินใจใช่ไหม ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรมันผูกพันกันไปฉะนั้น ถ้ายังไม่ มั่นใจไม่มั่นคงอะไรสักเท่าไหร่ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไปในช่วงเวลานี้มันไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของแบบความรักอย่างเดียวบางคู่เนาะอาจจะมีผลตามมาทีหลังมันอาจจะเกิดความยุ่งยากอะไรนะคะคือมันเป็นข้อผูกมัดอ่ะบางคนซื้อบ้านร่วมกันพอถึงเวลาแล้ว งอนกันแง่งอนกันอันนี้ก็ผูกมัดกันอยู่อย่างนั้นฉะนั้นคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจ ลงมือทำอะไรลงไปนะคะแล้วก็ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นในตอนนี้ก็คือนะคะอนาคตเป็นอะไรเนาะแต่คุณมองเห็นนะคะทางด้านความคิดและความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้นั้น ก็ มองและให้เข้าใจและก็ตัดสินใจไปในทางที่คุณเชื่อมั่นศรัทธามั่นใจในตัวเองเหมือนราชาถือดาบนะคะ เอาละนะคะเดี๋ยวครูจะทำในส่วนของคลิปของคนโสดในส่วนของคนมีคู่ถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูนะคะข้างล่างใต้คลิปนี้ตรงคอมเมนต์อาจจะมี ครูปักหมุด ลิงก์ไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วติดต่อกันดูดวงส่วนตัวกับครูมาได้ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยวิชาเลข7ตัว9ฐานพยากรศาสตร์ไพ่ทาโร่ก็ติดต่อจองคิวมาดูดวงกับครูเพิ่มเติมได้หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการปรึกษาหารือ บำบัดสภาวะอารมณ์ซึมเศร้านะคะด้วยการเปิดไพ่พูดคุยให้คำปรึกษากันได้แบบพี่แบบน้องก็ติดต่อ ID Line ครูมาได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของคลิปของคนโสดกันอย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะมาต่อในคลิปของ คนโสดกันนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูด้วยมาดูกันค่ะความรักความสัมพันธ์ของ3โสดจะเป็นอย่างไรมาดูที่โสดแรกกันก่อนโสดแบบ มีคนคุยนะคะ แนวโน้มนะคะว่าคุณนะจะไปเปิดเผยความรู้สึกความในใจกับเขาในช่วงเวลานี้จะไปจีบเขาเปิดเผยเลยนะจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหมขอไพ่5ไปนะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ Judgment 3 ดาบ 2 เหรียญ 1 เหรียญ Wheel of Fortune นะคะ ถามว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหม จังหวะนี้ได้อยู่นะ ครูยังให้ผ่านอยู่ ครูยังให้ได้อยู่ มาดูไพ่สรุปกัน 4 ดาบ 2 ไม้เท้าและ The Death โอ้โห ที่ครูยังให้ได้อยู่เพราะว่ามันมีไพ่ของการที่มีผลในอนาคตตามมาเหมือนเมื่อสักครู่ของคนมีคู่แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีผลณปัจจุบันนี้ นะคะ การที่คุณได้บอกอะไรกับเขาความรู้สึกของเขาไว้ในช่วงเวลาณตอนนี้เผื่อวันหนึ่งนะคะที่ ตัวคนที่คุณรักคุณชอบเขาว่าง เขาอาจจะนะพิจารณาคุณเป็นกรณีพิเศษ <laughs> เหมือนสมัครงานเลย เหมือนจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ เป็น2เหรียญเป็น judgment นะ เป็น Wheel of Fortune มีผลตอนคุณในอนาคต ถ้าคุณอะไปเปิดเผยความรู้สึกตอนนี้เป็น1เหรียญได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบทำให้เขาแบบอยู่ในความทรงจำในความรู้สึกของเขาได้ แต่ว่าถ้าจะกระโดดเป็นแฟนกับเขาในช่วงเวลานี้ครูมองดูว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ ดีไม่ดีเขาก็อาจจะต้องเคลียร์ปัญหาคาใจสำหรับตัวของเขาเองอยู่ในเรื่องของปัญหาทางด้านความรู้สึกทางด้านความรักของเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าความรู้สึกกับคนรักเก่าๆที่ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาคิดถึงคนรักเก่าก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็น ในเรื่องของความรู้สึกทางด้านความรักของเขาที่ผ่านมาที่เขายังไม่โอเค เขาก็เลยยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่4ดาบ2ไม้เท้าและ The Death เนี่ยบ่งบอกถึงนะคะว่าคุณไปบอกเนี่ยมันไม่ได้ถูกพัฒนาเป็นแฟนกันได้เลยทันทีนะคะเนี่ยยังมองไปที่อนาคตที่มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าเพราะว่าไพ่ The Death หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ พูดไปได้บอกไปได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายนะช่วงเวลานี้ มาดูในส่วนของคนโสดที่2กันนะคะ โสดที่อยากจะกลับไปหารักเก่ารักเดิมของคุณจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหม ขอไพ่5ใบ โอ้ <laughs> ไพ่สรุปหงายมาใบหนึ่งครูหงายไว้ก่อนครูหงายไว้ก่อนนะคะ ขอไพ่สรุป3ใบถึงแม้ว่าไพ่หนึ่งหงายไปแล้วแต่ครูชิปก็ขอ3ใบอยู่นะคะ มาดูไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่1เหรียญ7เหรียญว้าวอัศวินถือไม้เท้า9ไม้เท้าราชินีถือไม้เท้า จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหมไพ่สรุปได้ไพ่9เหรียญ อัศวินถือเหรียญ แฮงแมนนะคะได้ไพ่มาแล้ว มีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะกลับมาพูดกลับมาคุยกันแต่ไม่ได้หมายถึงว่ากลับมาเป็นแฟนกันนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะต้องใช้เวลาพักยกกันก่อนนะคะ บางคนบอกว่าครูคะพักยกมานานแล้วค่ะครูครับผมพักมาเป็นปีแล้วครับ ผมอยู่บนคานนี่เย็นลมเย็นสบายเลยครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่า คือ ครูต้องใช้คำว่า มันเป็นจังหวะที่ณตอนนี้ณเวลานี้เท่านั้นเองนะคะไม่อยากแบบจะตัด ความคาดหวังไปซะเลยไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะดังนั้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลานี้เท่านั้นที่อาจจะยัง คือคุยได้แต่ว่าไม่ได้แบบเชิงที่แบบ จะกลับมานะคะหรือฟื้นความสัมพันธ์กันได้แบบดังเดิมนะคะฉะนั้น ให้แบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะเป็นเพื่อนพูดเป็นที่ปรึกษานะคะเนี่ย เป็นราชินีถือไม้เท้าเป็นอัศวินถือไม้เท้ามีโอกาสนะมาพูดมาคุยกันแต่ว่า ถ้าสังเกตไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย ไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยมีแต่ไพ่เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ไม้เท้าฉะนั้นนะคะไพ่ราชินีถือเหรียญที่ตกลงมาเนี่ยก็คือคุณคุยได้เขาจะรับมิตรไมตรีไปแต่ว่าจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรกันไปมากมายแล้วก็ไพ่สรุปที่เป็น9เหรียญนี่ก็คือไพ่โสดเต็มเต็ม นะมีใครไม่รู้ ไพ่9เหรียญเป็นสาวทึนทึก เมื่อก่อนครูเป็น9เหรียญนะเนี่ย เมื่อก่อนครูเป็น9เหรียญดูมีนกด้วยมีนกด้วย9เหรียญ9เหรียญก็9เหรียญอ่ะ นั้นรอจังหวะรอเวลาหน่อยเป็นอัศวินถือเหรียญแล้วก็ใช้เวลายาวนานหน่อยนะคะเนี่ยเป็นแฮงแมน ก็อาจจะต้องแบบ คือความรู้สึกแหละครูว่านะคือต้องคนนี้ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นแฮงแมนไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ได้แต่วันหนึ่งอ่ะ ที่พอคุณรอคอยนานๆเข้านานไปเรื่อยๆพอคุณจะเริ่มเรียนรู้และคุณก็จะเข้าใจว่าอ๋อจริงๆอ่ะ เราความรู้สึกเราเท่านั้นแหละที่มันเอาไปยึดไว้ยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของตัวเราเลยแล้วเราไปทุกข์ไปยึดไว้อะไรทำนองแบบนั้นแหละเราก็จะเข้าใจพอเข้าใจแล้วอะไร ก็มองหาโอกาสใหม่จังหวะใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ก็จะปลดปล่อยตัวเองจะคิดได้นะคะแต่ว่าคนที่ทุกข์อยู่ถ้าเราไปบอกอะไรเขาก็จะไม่รู้จนเขาเรียนรู้ในเรื่องของความทุกข์เขาก็จะรู้ได้ด้วยตัวของเขาเองเป็นปัจจตังเนาะมาดูในโสดที่3กันบ้างโสดที่แบบไม่มีคนคุยนะไม่ได้มีรักเก่านะแต่ว่าอยากรู้ว่าจะมีใครเข้ามาไหมขอไพ่5ใบนะคะ ก็ ต้องบอกว่าต้องให้เรียนรู้เนาะเรียนรู้กันไปเรียนรู้กันเองเนาะนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องบอก <laughs> ก็ต้องสะกิดหน่อยนะคะ เอาล่ะขอไพ่สรุป3ใบ โอเคมาดูกัน ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่2ไม้เท้า โอ้โห10ไม้เท้า9 9ดาบแฮงแมนแล้วก็อัศวินถือไม้เท้าไพ่สรุปได้เป็นไพ่ The Fool 4เหรียญแล้วก็ราชาถือไม้เท้า ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะ ก็มีคนเข้ามาแหละแต่คุณไม่สนใจ คุณมองเป็นในเรื่องของแบบ มีรักมันมีทุกข์อะไม่เอาดีกว่านะไม่อยากเอาตัวเองไปจมอยู่กับความทุกข์แล้วคุณมองไปอนาคตในเรื่องการเรื่องงานของคุณมากกว่าที่จะโฟกัสว่าจะทำยังไงให้มันมีความสุขมีความสำเร็จและอยากให้บั้นปลายชีวิตของคุณมีความสุขจะได้ไม่เหนื่อยอะไรประมาณแบบนี้และที่สำคัญก็คือคุณมองดูว่า คุณน่ะ จริงๆก็ไม่ได้อยากเอาตัวเองไปผูกมัดยึดติดอยู่กับใครเพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วฉะนั้นคุณรู้ดีว่าช่วงเวลาเนี้ยนะ ถ้าเกิดมีใครเข้ามาเนี่ย คือถ้าไม่ได้โดนใจคุณจริงๆคุณก็ไม่รับไว้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เขาและคุณเสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ช่วงเวลานี้คนที่เข้ามานะคะอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ตรงใจคุณสักเท่าไหร่แล้วก็ ช่วงเวลานี้คุณน่าจะไฟในเรื่องของการทำงานของคุณอย่างหนักแล้วก็นอนดึกนะคะพักผ่อนดูแลสุขภาพด้วยนะเพราะว่าระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะเนี่ยแฮงแมนแล้วก็9ดาบอยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่สรุปที่เป็นไพ่ The Fool แล้วก็4เหรียญแล้วก็ราชาถือไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณต้องการอิสระอยู่ฉะนั้น มีคนเข้ามาแหละ คุณก็รับไว้พิจารณาแต่คุณยังมองดูว่า คุณมุ่งเน้นไปเรื่องของความสุขของตัวเอง หน้าที่การงานการเงินของตัวเองเป็นยังไงเอาตัวเองให้มั่นคงก่อนเดี๋ยวพอมั่นคงแล้วเดี๋ยวก็มีคนเข้ามา ทำนองนั้นแหละค่ะเป็น The Fool โสดไปก่อนนะคะอยู่เฉยๆกับตัวเองไปก่อนนะก็คือคนเข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้โดนใจคุณอะเพราะไพ่ถ้วยมันไม่ขึ้นเลยนะ ที่รักของครู เอาละนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจักรวาล อยากจะบอกอะไรกันกับคุณ จักรวาลของพี่ ดูซิจะบอกอะไรนะคะ ไพ่3ใบบอกว่า Strength 6ถ้วย3ดาบโอเค Strength โอเค จักรวาลบอกว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะต้องเป็นในเรื่องของการเอื้ออาทรนะคะ เช่น พี่ต้องดูแลน้อง คนที่แข็งแกร่งแข็งแรงต้องปกป้องคนที่อ่อนแอกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เวลาถ้าสมมติคนโสดไปเจอคนที่แบบอ่อนแอที่เราจะต้องปกป้องดูแล นะคะ อย่ามองดูว่า เอ้ย ทำไมเขาแบบ อ่อนไหวจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะไปเจออะไรที่ทำร้ายเขามาก่อน แล้วทีนี้พอมาเจอกันกับคุณ เขากำลังอาจจะหาเหมือนขอนไม้เป็นที่พึ่ง คุณก็ต้องอะไรดูแลเขาไป ถ้าคุณเข้มแข็งแข็งแกร่ง แต่ถ้าเป็นตัวของคุณซะเองนะช่วงเวลานี้ที่คุณอ่อนแอซะเองนะคะ นั้น มันจะต้องอะไร ทำอะไร ให้ร่างกายเราแอคทีฟก่อนที่รักของครู เพราะว่าถ้าจิตใจข้างในมันอ่อนแอนะ และร่างกายเรามันจะตาม คืนพอเราเหงา มานั่งมือลอย คอตก เนี่ยมัน body อะ body language ภาษาของภาษากายเนี่ยนะคะ สมองมันรับรู้ว่าคอตก ฉันไม่สบาย ฉันไม่โอเค ฉันเศร้าอยู่นะ ฉะนั้นคุณต้องอะไร ให้ body ของคุณได้ขยับนะคะ ออกไป dance ออกไปเต้น ออกไป ให้ร่างกายของคุณได้แสดง เขาเรียกว่า power ได้ออกกำลังอะนะคะ เพราะว่าอันนี้คือหมายถึงการออกกำลังด้วยนะ ออกกำลังกายทาง body นะ เมื่อร่างกายของคุณ active จิตใจของคุณก็จะเข้มแข็งขึ้นมานะ มันจะเป็นการรับรู้ทางด้านสมอง อันนี้ก็ถ้าสมมติว่า คุณอยากให้พลังงานของคุณได้ดึงดูดคนที่แบบ ที่จะมาดูแลที่จะหรือว่าคุณไปดูแลเขาอ่ะ คุณก็ต้อง ให้ตัวของคุณเองทรงพลังก่อน ไม่งั้นถ้าคุณอ่อนแอนะคะ อ่อนแอมากๆ มาก ถ้ามากจนเกินไป บางทีคุณก็อาจจะดึงดูดคนที่อ่อนแอมากๆ อ่อนไหวมากๆ นำปัญหานะคะ เรื่องราวความรักที่มันเป็นรักเศร้าๆ รักที่มันแบบ นะ มันเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องแสดงให้ตัวของคุณได้เห็นว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมีความรักที่ดีได้ คุณสร้างกันมาได้ด้วยความการรักตัวคุณเอง เข้มแข็งในตัวของคุณเอง แล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ คนที่จะมาหยิบยืมความรักให้กับคุณนะ แล้วก็มาเยียวยารักษาบาดแผลในจิตใจของคุณให้ดีขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนโสดนะคะ ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามช่องครูดาวเดอะสตาร์โฮโรดี้ด้วยดีเสมอมานะสำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทย วิชาเลข7ตัว9ฐาน และพยากรศาสตร์ไพ่ทาโร่ก็ติดต่อ ID Line ข้างล่างนะคะ ตรงคอมเมนต์จะมีลิงก์ LINE นะคะ ที่ครูปักหมุดไว้ก็ไป คลิกได้ติดต่อดูดวงส่วนตัวกับครูได้หรือว่าอยากจะปรึกษาหารือบำบัดสภาวะอารมณ์ซึมเศร้าจากการเปิดไพ่นะคะพูดคุยแนะแนวให้ทางปรึกษาเป็นเพื่อนคุยกันได้ก็ติดต่อ ID Line ครูมาได้นะแล้วก็ ฝากแสดงความคิดเห็นนะคะว่าอยากให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งใหม่ของครูต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ติดตามกันทัน ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย